อ้าวเริ่มเลย ตอนนี้ทุกคนได้วงกลมได้เส้นแล้วไหมเส้นนี้เรียกว่าเส้นสะท้อน มาดูที่ว่ามันจะสะท้อนยังไง อ้าวผูกวงกลมให้ตื่น ผูกหรือยังผูก อ้าวผูกแล้วผูกทั้งหมดนะ ครอบแล้วผูกทั้งหมด ครอบ ผูกทั้งหมดเรามีเส้นสะท้อนแล้วใช่ไหม ไปที่เส้นสะท้อน double click ให้มันเกิดไฟแป๊บๆ double click มีไฟยัง double click มีแล้ว มีแล้วปุ๊บเข้าไปเมนู การแปลง การแปลง เลือกการสะท้อน สะท้อน เห็นไหมรูปที่เกิดขึ้นเป็นไงลูก มันเท่ากัน มันอยู่จากเส้นสะท้อนเท่ากันไหมเท่ากันนี่แหละ พิมพ์ลงไปอันไหนเป็นรูปต้นแบบ อันไหนคือรูปต้นแบบพิมพ์ลงไป
ได้ยังสะท้อนยัง นี่ แน่เฮ้ยจะลงไปอย่างอื่นนะ โอ้ยมีจุดตรงกลางอ่ะ ใครยังไม่ได้ลูกใครยังไม่ได้ ใครยังไม่ได้ยกมือนะเดี๋ยวครูไปหา